ทัดดาวหรือเปล่า อ๋อมาริลา ที่ในเซเว่นมีขายอ่ะ ใช่เซเว่นเส้นก็มีรสวานิลาแต่กินรสช็อกโกแลตจะอร่อยกว่านะ ฮัลโหลสวัสดี สวีดัต
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวีดัดด้วย
อะไรนะ อย่ายิงกันนี่อย่าตามกู
สวีดัดเพื่อน ไม่ตียิงนะเนี่ย
อย่า ตามกูทำไมเนี่ย ฮัลโหล
ตีกันก่อนเพื่อนตีกันก่อน
ชวนดิมึงชวนดิ อย่า ไอ้เหี้ยบอกแล้วว่าอย่ายิงไอ้เย็ดแม่ ขอชวนตี้แต่แม่งยิง เจอวันคอยตายยังไงเธอคงไม่เปลี่ยนเธออยากไป โอ้เบบี้บอกฉันหน่อย วันที่เธอบอกเราวันที่เธอนั้นบอกมาว่าถึงเวลาต้องไปโอ้ประตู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  สัตว์เล่นหน้ามืดเลยเฮียหน้ามืดเลยสัตว์เล่นหน้ามืดเลยนะมึงอ่ะ โหเล่นกูหน้ามืดเลย กูดิดไล่สัตว์ ยังไม่วิ่งมาหาอีกยัง สวัสดี เราตี้เดียวกันได้ปะฮะ ฮัลโหล เราตี้กันเดียวได้ปะ
รับ
โอเคเอางี้ก่อนที่จะตี้เนี่ยขอยาสัก2 อันมีไหม แล้วเราไปด้วยกัน โอเค ปะ
นี่ก็ยาฟ้า
โอเคโอเค โอ้เมื่อกี้มึงยิงกูซะหมดแม็กเลยนะแล้วมึงให้กูแค่ยาฟ้า จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ
เออน่าเดี๋ยวยิงได้กูให้
โอเคโอเค นายชื่ออะไรอ่ะ
มาทำตีมาทำ
นายชื่ออะไรนายชื่ออะไร
มีคนเกิดมีคนเกิด
นายชื่ออะไร เราชื่อมิสเตอร์ฟักยูอ่ะ
เราชื่อโคตรแม่ง
เอ้ยว่าไงโคตรแม่ง นี่ล่าสุดเราแข่ง EXL มานะเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ทีมเราโหดมาก
บุกบ้านแดงหนึ่งให้ดูหน่อยดิบุกบ้านแดงหนึ่งให้ดูหน่อยดิ
โอ้เราแข่ง EXL มาบ้านแรงหนึ่งเนี่ยจิ๊บจิ๊บล่าสุดเราแข่งมาตกรอบแล้ว อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ขอปืนหน่อยดิ
อ๋อ
เอาแดงหนึ่งดิ
ไอเอาอ่ะมันเอาอยู่แล้ว แต่ถามสักคำมึงเข้ายังไง
มาเนี่ยก็เดินเข้า เนี่ยดูเนี่ย
หลอกซ้ายตั้งแถวหลอกขวาตั้งแถว
เดินเข้าเหมือน ไม่มีอะไรทำเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
Go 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 go
หลังบ้านเขา ไม่ได้นะตู้ปิด
อย่างแรกเลยมึงหายากูก่อน
อย่างแรกกูเข้าบ้านก่อน
มายาข้างในตีมา
โอเคข้างในเลยนี่
ข้างในไม่มี
ข้างในไม่มีข้างในไม่มีข้างในบ้านมึงอะ
โอเคโอเค
ข้างในเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วหลังบ้านเข้าไม่ได้มาแคมป์มาแคมป์มาแคมป์
เข้ามาเข้ามาเข้ามาในบ้านมันมีสองคนเอง กูกับไอ้ตัวเมื่อกี้
เฮ้ยเข้าตรงนี้ไม่ได้มันติดตู้เหรอ
เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้าน
หน้าบ้านพ่อไอ้สัตว์แม่ง เว้ย
หวยเฮียหลอกนี่หว่า ไอ้เฮียโดนเหล็กดอก สัตว์ไอ้เฮียเสียใจเลยสัตว์หลอกกูไอ้ควาย